สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะสวัสดีในช่วงเช้านะคะ ของวันที่ 5 นะคะ สิงหาคม 2565 นะคะค่ะเมื่อนี้นะคะก็เดินทางนะคะ มาอยู่ที่วัดปู่ 40 นะคะ มาติดตามแนวทางต่องวดนะคะเนาะว่าปู่สิฟันเน้นให้เป็นตัวใดนะคะ หลังจากแนวทางของปูนะคะไหล่างเก่าซีนะคะ แต่ก็ออกบนเนาะพี่น้องเนาะคันผู้ใดซื้อบนซื้อล่างนะคะก็สีโศกสีหมานนะคะ ค่ะจังใดก็รอติดตามรับชมแนวทางน้ำปูเลยนะคะเนาะค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะคลิปนี้มักรัวาชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมมาอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางนะคะ จากทางช่องนะคะเนาะ
มัสการครับ
กราบนมัสการค่ะป
IFC ครับมาตามแนวทางครับงวด
ู
ต่องวดคือสิส่งมาคันออนไลน์เนาะปู่ FC เฮาเนาะให้ล่างออกบนก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่า FC ผู้เพิ่นซื้อบนซื้อล่างเพิ่นก็สิมานอยู่ละปู่
ให้ล่างออกบน
ครับบ่เป็นหยังก็ถือว่าแตกนั่นล่ะปู่ก็เพราะว่าแนวทางมันก็มีบนล่างอยู่แล้วนะครับ
มันมันออกประเทศลาวแล้ว
ตัวนี้บ่ปู
อืม
ได้ละ
นี่เดบน
แปดหนึ่งมันเข้าลาวบ่ปู่
สี่แปดหนึ่งออกลาวตัวมือนั้น้
โอ
เก้าสี่
ครับ
ลาวพัฒนา
แม่นแม่น
ออกออกล่าง
บนลาวพัฒนา
อืม
แม่น
ครับมันไปออกเหล้าก่อน ออกเหล้าน้ำก้น
ลาวลาวนุ่งคน
เหล้าน้ำก้นไปออกเหล้า
ครับ
มันหนีไปอยู่ลาวแล้ว
ครับมันจะกลับมาของวันนี้เหรอปู่
ดับเดปูดับอยู่เนาะ
ตอนนี้ดับอยู่
ครับงวดเบิ่งใดหัน
งวดที่หนึ่งร้อยสาม
ครับ
ป๊าดเดินยาวมาฮอดงวดที่หนึ่งร้อยสามแล้ว
ดับอยู่
ดับอยู่งวดที่หนึ่งร้อยสามเนี่ยอันดับแปดหลักสิบบนล่างเห็นไหม
ครับ
ดับหนึ่งหน่วยบนงวดที่ร้อยสามมันเลยเหลือสองคู
ครับ
บนหรือว่าเขา ส่วนล่างมันจะมีอยู่สี่คูเขาเน้นสุดๆคือเก้าแปดศูนย์แปด
มันก็ติดกันแท้
ครับ
มันคนบอกเก้าสี่
เก้าสี่
แน่ๆมันก็เน้นสี่คู่นี่แหละ
ครับผม
ตรงๆแต่ว่ากลับด้วย แต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นตัวตรงๆนะ
ครับ
เพราะว่าแปดมันดับสิบเก้าดับหน่วยจังซี่นะมันได้กลับไปได้
ครับ งวดนี้เด้ปู่บัดนี้
งวดนี้ส่วน
ต่องวด
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
งวดที่หนึ่งร้อยสี่ มันสิดับ
ดับ
เก้าดับหน่วยบนล่าง
อืม
ครับ
งวดก่อนเฮาดับแปดบนล่างเนาะหลักสิบมัน
ครับ
แม่นงวดนี้ดับเก้าบนล่างเนาะหลักหลักหน่วย
ดับเก้าเก้าดับหน่วยมาเนี่ยทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
โอ้
เจ็ดดับสิบบน
เจ็ดดับสิบบน
สามดับสิบล่าง
ดับสิบล่างคือกัน
สามดับสิบล่าง
ครับ
แมนงวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับ
สถิติยังเดินต้นเนื่องสูตรดับ ดับอยู่
ดับอยู่จริงๆ
ดับอยู่อิงติ่งคนก็อยู่อิงติ่งนี่กัน
อ๋อ
ครับ
ทั้งเลขทั้งคนเนาะดับยูอิงติง
ครับ
ดับอยู่อิงติ่ง
ครับ
อยู่ทั้งคนทั้งเลขติปู่
ก็เฮาก็เฮาซื้อทั้งบนทั้งล่างจังสิได้ผู้ใดบ่ซื้อบนซื้อล่างก็
แม่น
หลุดไปเนาะ
คลิปคลิปสุดท้ายท้ายสุดก็ผมก็ยังเว้าอยู่มันก็แนวทางผมก็บอก FC อยู่ว่าแนวทางของปู่ปู่มักส่วนโตเป็นล่าง FC สิซื้อบนซื้อล่างก็บ่เป็นหยัง
เอาแยกบนแยกล่าง
กลับนำ
ตั้งไว้ก็บ่อยู่ดิ
อืมก็
เนี่ย
ทั้งบน
เจ็ดหลักสิบบน
ทั้งล่าง
ประกบคู่แล้วบ่ปู่
ก็ไปละ
งวดวันที่หนึ่ง
เทิงล่างเทิงบนเลยบ่ปู่
เลขล่างมันมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะซิเลขล่างเขาไปเรียกถือตัวที่มันออกบน
อืม
ก็ถือว่าหลุดไป
งวดนี้เอาไหมปู่เอออันนี้เป็นงวด
ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าแนวทางมันก็มีบนมีล่างอยู่แล้วเนาะปู่เนาะ
งวดเก่าเนาะอันนี้ งวดวันที่หนึ่ง
รถนี้มันก็เป็นล่างคือเก่านี่มีสามคู่
อืม
สี่เก้า
มันจะมีหกคู่ตัวนะ
สี่เก้า สี่ศูนย์นี่บ่ปู่
งานสี่เก้าสี่ศูนย์หกเก้าก็ได้สามคู่
ครับ
เมื่อก่อนเขายังให้หนึ่งสี่ตัวเดียว
งวดก่อน
โค้งแรกฮอดโค้งสุดท้ายมับ
อืม
ครับ
ออกน้ำกรด
ตัวเลขปู่บ่มีเปลี่ยนแปลงครับ มีแต่วงเน้น
มันออกน้ำกรด
อืมมันไล่คนปู่เนาะ
เอาโลด
ขนาดเน้นหนึ่งสี่ตัวเดียวงวดวันโอ้เฮ็ดจังได้ก็ได้แต่หนึ่งสี่ลางเด้
ครับ
ครับ
มันบ่ออกน้ำกรด
อืม
นี่ของงวดที่ผ่านมาเนี่ยเฮาเฮาก็เลือก เลือกเน้นครับพวกเนาะ
ครับ
นี่เขาเลือกเขาเลือกศูนย์สี่อันบอลหนึ่งหนึ่งสี่เขาบ่เอาหน้า
ชุดเต็มแม่นบ่ปู่นี่
แม่น
แม่นชุดเต็ม
ครับ
สี่กับแปดมาตัวในงวดที่สามสิบสองงวดที่เป็นงวดที่สามสิบสามงวดที่สามสิบสองเด่นสี่กับแปด
ครับ ครับ
เด่นสี่กับแปดเขานำมาเอาศูนย์สี่เก้าสี่เห็นว่า
ครับ
ศูนย์แปดเก้าแปดเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าสี่คู่
ครับ
ตัวหนึ่งสี่มีเด้มันมันออกเครื่องบนข้างล่างกันซื่อ
แม่น อืม ครับแม่น
ครับ
นี่ตัวนี้ภาพมันขึ้นบนเก้ากับศูนย์
โอ้เก้ากับศูนย์
มาตัวหน้างวดที่สามสิบตัวนี้
ครับ
ดึงเก้ากับศูนย์มันก็เลยมีศูนย์สี่เก้าสี่เนี่ย
โอ้ครับคือคือคือเก้าหกเก้าศูนย์นี่มันเป็นศูนย์หนึ่งต่างหากบ่ปู่
เก้ากับศูนย์มาใส่ แมนเขาเอาเขาเอาแต่เฉพาะเก้ากับศูนย์มาตัวนี่เด้
โอ้ ครับ
เก้ากับศูนย์มาตัวเขาเลยเอาแปดกับสี่มาจับคู่เก้ากับศูนย์นะ
ครับ
อันนั้นนี่ตัวตัวนี้มันหนี่ขึ้นบน
อืม
นี่ละมันมันเลยเฮ็ดให้เฮาหลุดหนึ่งสี่สี่หนึ่งเด้
ครับ
โอ้ ครับแม่นครับแม่นแม่น
เพราะว่านี่ตัวนี้เฮาเอาเก้ากับศูนย์เนี่ยนี่เอาแต่ตัวนี้เก้ากับศูนย์มาตัวเนี่ยตัวนั้นมันลบขึ้นบน
ครับ
มันเลยออกประเทศลาวเลย
อืมร้อยหลัง
ออกเทิงบนเทิงล่างเลยเนาะ
ออกเหล้าร้อยหลัง
ไปลาวงวดนี้นี่เฮาสูตรนี่งวดที่สามสิบสองเลยมันมีสี่หกแปดเฮามาเน้นสี่กับแปดเนาะ
ครับ
เฮาจะมาจับคู่กับสามสี่เจ็ดแปดนี่ล่ะ มันเลยเด่นเด่นที่สี่กับแปดนี่นี่นี่มันจะเป็นงวดที่สามสิบสองงวดนี้มันเป็นงวดที่สาม
อ๋อครับ สามสิบ
สิบสาม
สาม
งวดที่สามสิบสามงวดที่สามสิบสามจะได้ตัวนี้เขาว่าได้ในคัดเน้นนะ
โอ้ว่าได้ครับ
ชุดเต็ม
อืม
แมนชุดเต็มชุดนี้
เห็นบ่
เห็น
เห็น
ลองดู
ซุ่มใกล้ๆ
ดูไปเดี๋ยว
มันอาจจะเป็นตัวน้อยในจักหน่อยเนาะต้องซูมเอา
อ่าเดี๋ยวก่อน
บ่ตัวน้อยบ่ตัวน้อยแล้วตัวน้อยอีหลีนี่
เราจะเขียนเนาะ อ๋อ
อ่า
เฮาบ่ทันได้คัดออกเนาะ
มันบ่อาจแล้วเนาะปูเนาะมันเป็นตัวน้อย
อืมเป็นชุดเต็ม
งาน
อีหลี
นี่มันอยู่
นี่ศูนย์หนึ่ง
มีมีแต่ในตัวแต้มนี่เฮาบ่ทันได้คัดออก
สองหนึ่ง
อ๋อ
อีกจังน้อยจังสิคัดออก
ครับ
เลย
สี่หนึ่งเดี๋ยว FC ที่ว่าเห็นห้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
แต่ว่าในตัวแต้มนี่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
มันจะเข้าทุกงวดเลยนี่
ชุดเต็มต้องเข้าเนาะปู่เนาะเข้าทุกงวด
แม่น อันนี้คือดับสามดับสิบเก้าดับหน่วย
อืมสามดับสิบเก้าดับหน่วยก็คืออันนี้ลาง
ล่างเออ เก้ากับสามสามดับสิบล่างเก้าดับหน่วยบนล่างไปนะ
บนลางเนาะอันนี้
งวดที่หนึ่งร้อยสี่เขาเอาตัวนี้มามามาคัดออก
อ๋อ
นึกว่าสามโมเมในสิบนี่
ครับ
จะมาได้แต่หน่วยเก้าไม่มาในหน่วยมันจะมาได้แต่สิบนะแยก
อืม
บ่ทันได้คัดมันเหลือหน่อยตัว
ครับเอาชุดเต็มไปก่อนปู
เดี๋ยวนี้มันยังเหลืออยู่ สิบสี่สิบสี่คู่ตรงๆเนาะ
แต่ชัวร์ครับ
แมนสิบสี่คู่ตรงๆ
เอา ชุดเต็ม ชัวร์แน่นอนครับ
งวดที่แล้วมันออกทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าเขาเรียกถือตัวบน
เอาชุดเต็มไปก่อน เดี๋ยว
แม่น
นั่นแหละ
ค่อยมาเอาชุดตัดน้ำปู
มันก็เข้าบนล่าง
หกสามชุดเต็มนี่เป็นบทล่างอยู่มันบ่ปู
เทิงบ
แม่นบน
บ่แล้วเอาแต่ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่าง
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 เดียว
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 ล่างมันยังไม่หลุดนะ
โอ้
โอ้
ครับคือเอาล่างก่อน
บนมันมาออกกันคือ
อืม
มันมาออก
ล่างอย่างเดียว
ชุดเต็ม
เพราะว่าเขาวิ่งแปดกับสี่เนี่ยงวดก่อน
ครับ
อืม
งวดนี้วิ่งหนึ่งตัวเดียว
โอ้หนึ่งตัวเดียวเลย
เสื้อแดง
แมน
บนล่างบ่ปู่
งวดทัดไปคุณมันสามตัวเดียวมันออกหาสามมันบ่นะ
ครับ
งวดที่ผ่านมามันวิ่งแปดกับสี่มันออก
อืม
มันมันสี่มางวดนี้มันเด่นที่หนึ่งเด่นที่หนึ่งหนึ่งก็เข้าว่างไว้รักหน่วยนะ
หนึ่งมันสิมาอีกเนาะงวดนี้
สิบสี่สิบ
ที่ตัว
อ่า สิบสี่
สี่สุด
อันนี้สิบสี่
อ่าเอาให้ FC เบิ่ง
ตรงตรงไม่ต้องกลับเนาะปู่แม่นบ่
สิบสี่คู่ แมนตรงตรง
อืม
บ่หลายครับบ่หลาย
เดี๋ยว
น่าลงทุน
เดี๋ยว
สิบตรงตรงๆไม่ต้องกลับ
จั่งใดก็เข้าครับ ซื้อได้จั่งใดก็เข้า
ล่างอย่างเดียวพร้อม
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
แมนไม่ต้องกลับ อีกบ่โดนเฮาก็สิครับเป็น
ไม่ต้องกลับ
ครับ
คู่เน้นมันนะนะ
ครับ
ครับ
อืม
รอเนาะของเนาะปูเนาะ
อีกจักมื้อปู่สิปล่อยอัน
ชุดตัดคันเน้นอ่าจังรอ
ชุดตัด
รอติดตามด้วยกัน
อืมต้องรอติดตาม
ชัวร์เด้อครับชุดเต็ม ไม่ต้องกลับ
อ๋อแม่นคือบ่บ่งกอกให้นำนะ
เอ้า ซูมใส่ตัวนั้นแหน่
ชุดเต็ม
เอาครับแคปหน้าจอไว้เด้วยครับ FC นี่เป็นชุดเต็มเด้อครับ
เอาว่าตั้งแต่คัดเปิด
ครับปูยังบ่ทันได้คัดนะครับ
ใหญ่
อีกจัก
กับพึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันที่4ที่ที่หาเนาะปูเนาะก็ยังยังยังอีกโดนอยู่ครับเอาเอสชุดเต็มไปฝาก
ยัง ยังอีกโดน
FC ก่อนนะครับ ครับนี่เป็นแนวทางของปู40เฮาครับประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม65นะครับเป็นชุดเต็มนะครับล่างอย่างเดียวก็มี 14 ชุดนะครับก็สำหรับ FC ท่านใดว่าหลายหางหลายคู่กะรอชุดตัดนะครับ
สิบสี่คู่
ปูว่าพึ่งวันที่หากะรอไปนะครับ อันนี้สำหรับ FC ผู้มักชุดเต็มนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับ
แคปหน้าจอเลยครับผม
ครับแล้วก็เป็นล่างอย่างเดียวเนาะปูเนาะ
แม่นล่างอย่างเดียว
ครับ
บ่ต้องกลับ
เอาครับแคปหน้าจอไว้นำเด้อ FC นะนะครับ
ผู้ใดมักเลขดับก็เอาไปลุ้นกัน เป็นงวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับ ครับเจ็ดดับสิบบนล่างเอา
เจ็ดดับสิบบน
บนบนโอ้บนเนาะโอ้สามดับ
ซื่อๆ
นี่นี่
ล่าง
สามดับสิบล่าง
สามดับสิบ งาน
ครับ
เก้าดับหน่วย
ทั้งบนทั้งล่าง
ทั้งบนทั้งล่างเก้าดับเนาะ
โอ้เก้านี่ดับหน่วยทั้งบนทั้งล่างเลยเจ็ดดับสิบบนสามนี่ดับล่าง
งวดที่หนึ่งร้อยสี่
ครับเอาแคปหน้าจอไว้ครับ FC แนวทางเฮาครับ นี่เป็นชุดล่างอย่างเดียวเด้อครับ FC ปูว่าไม่ต้องกลับสำหรับชุดเต็มอ่า FC ท่านใดรอชุดตัดก็รอนะครับ อีกบ่โดนบ่นานปูเฮาก็สิสิตัดคัดเน้นให้นะครับ
หนึ่งสี่ตรงงวดก่อนก็เจ้าก็ยังฝันดีเนาะเห็นว่า
ครับ โอ้
ล่าง
ครับ
แต่ไม่ออกแตงวดก่อนมันก็
ตึมเลยเลยติปู่
ก็เจ้าสิได้
มันย้อนหลัง
นั่นอยู่
มันย้อนติ
แมนออกวันที่สิบหกกรกฎาคม
ครับ
ครับ
มันเป็นมาออกวันที่หนึ่งซะบาดนี่
ครับ
ให้เน้นตัวเดียวเฮ็ดจังไดก็ได้แต่หนึ่งสี่ตัวเดียว
ครับ
ก็จะฝันดีพร้อมเด้
เมียนครับ
มาออกลอยหลังเนาะ
นั่นล่ะ แม่น
ครับ
ออกน้ำกรด
ครับอาสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณปูเด้อครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ครับ
เจริญพ ร
สาธุครับ
สาธุครับ
สาธุค่ะปู่เอาค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปูมาเป็นที่เรียบร้อย ถ้าพี่น้องมักพี่น้องชอบพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะบ่มักปล่อยผ่านเด้อค่ะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะค่ะได้ชุดเต็มไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะโตคัดเน้นเฮาจังมาเอาอีกนะคะค่ะเอาไปเป็นแนวทางก่อนนะคะเทื่อมักเทื่อชอบเฮาก็แคปหน้าจอไว้บ่มักปล่อยผ่านนะคะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ.